ครับพี่น้องที่เคารพรักครับสวัสดีเช้าวันใหม่ใส่ใจพระวาจานะครับวันนี้พบกันวันที่ 17 ธันวาคมนะครับ เทศกาลเตรียมรับเสด็จพระคริสตเจ้าสัปดาห์ที่ 3 วันพฤหัสนะครับก็เหลือเวลาอีกสัปดาห์เดียวนะครับเราก็จะถึงการฉลอง การบังเกิดมาของพระเยซูเจ้านะครับ อากาศตอนนี้ก็เย็นพอสมควรสำหรับที่เชียงรายนะครับก็อุณหภูมิก็ประมาณ 14-15 องศาในตอนเช้าๆนะครับแต่ว่าก็ กลางวันก็อุ่นขึ้นอะไรขึ้นนะครับและในวันนี้เองพระวาจาที่จะนำมาฝากนั้นก็ความจริงไม่ใช่พระวาจาโดยตรงแต่เป็นคำภาวนานะครับเป็นคำภาวนาซะมากกว่าที่ เกิดขึ้นนะครับก็คือ มีเขียนไว้อย่างนี้นะครับคำภาวนานั้นก็บอกว่า ข้าแต่พระปรีชาญาณแห่งพระผู้สูงสุดพระองค์ทรงจัดแจงสรรพสิ่งอย่างเข้มแข็งและอ่อนโยนโปรดเสด็จมาสอนข้าพเจ้าทั้งหลายให้รู้จักแนวทางดำเนินชีวิต ด้วยเถิด ข้าแต่พระปรีชาญาณแห่งพระผู้สูงสุดพระองค์ทรงจัดแจงสรรพสิ่งอย่างเข้มแข็งและอ่อนโยน โปรดเสด็จมาสอนข้าพเจ้าทั้งหลายให้รู้จักหนทางดำเนินชีวิตด้วยเถิดนะครับนี่เป็นคำภาวนาที่ เราสามารถนำไปและก็ไปภาวนาไตรตรองไปรำพึงถึงความรักของพระเป็นเจ้าได้นะครับภาวนาถึงปรีชาญาณก็คือพระเป็นเจ้าเองนะครับ เป็นพระผู้สูงสุดเป็นพระเป็นเจ้า เราก็เชื่อมั่นแล้วก็บอกว่าสารพัดทุกสิ่งทุกอย่างนั้นเป็นสิ่งที่พระองค์ทรงกระทำและแน่นอนพระองค์ทรงกระทำอย่างจริงจังเข้มแข็งแต่ในนี้ก็มีคำหนึ่งบอกว่าอ่อนโยนก็คือทำด้วยความรักทำด้วยความเข้าใจและทำด้วย ปรารถนาดีสำหรับพวกเราที่เป็นมนุษย์นะครับเป็นผู้ที่พระองค์ทรงสร้างมาและก็ปรารถนาที่จะทำให้เรานั้น จะได้เป็นหนึ่งเดียวกับพระเป็นเจ้านั่นเองนะครับนี่คือความรักและพระเมตตาของพระองค์แล้วคำภาวนานั้น ที่บอกตะกี้นี้ก็ยังบอกว่า โปรดเสด็จมาสอนข้าพเจ้าทั้งหลายให้รู้จักหนทางดำเนินชีวิตให้รู้จักหนทางดำเนินชีวิตขอพระเป็นเจ้าขอพระปรีชาญาณ ขอพระองค์เสด็จมาและก็มานำทางเราในการมีชีวิตในปัจจุบันในโลกนี้ขณะที่เรามีชีวิตดำเนินไปในแต่ละวันนะครับนี่ก็เป็น สิ่งที่เราจะรำพึงเราจะภาวนาเราจะวอนขอพระพรจากพระเป็นเจ้า พี่น้อง ทุกๆเช้าทุกๆวันที่เราตื่นขึ้นมาเนี่ยนะครับก็เป็นโอกาสนะเป็นโอกาสที่เราจะคิดถึงพระองค์คิดถึงความรักของพระองค์ในเสมอทุกๆวันนะครับถ้าเราทำดังนี้ได้เราก็จะเป็นบุคคลที่ ค่อยๆพัฒนาก่อร่างสร้างชีวิตของตนให้เข้มแข็งในพระพรในพระสถานของพระเป็นเจ้าได้นะครับ เรามีปัญหาแต่ละวันเรามีอุปสรรคแต่ละวันเรามีความทุกข์ใช่ไหมมันไม่ได้ราบรื่นไปทั้งหมดแต่ว่า ในเวลาเดียวกันเราก็มั่นใจในสิ่งที่พระองค์ทรงดูแลและทรงจัดการกับชีวิตของเราด้วยความรักด้วยพระเมตตาของพระองค์นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเหนือสิ่งอื่นใดคือความเชื่อคือความวางใจในพระเบญจา คือสิ่งที่เราจะต้องมีและสิ่งที่เราจะต้องทำให้เกิดขึ้นกับชีวิตของเรานะครับ ใน วันนี้ เราก็จะ ดำเนินชีวิตของเราอีกวันหนึ่งเรา ตื่นขึ้นมามีลมหายใจอีกครั้งหนึ่งทำกิจการต่างๆอีกครั้งหนึ่งหน้าที่ต่างๆที่เรามี เป็นประจำในแต่ละวันก็ขอให้ทำดีๆนะครับและในวันนี้เองพี่น้องพ่ออยากจะ เชื้อเชิญให้พวกเราทุกคนนั้น คิดถึงสมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสนะครับวันที่ 17 ธันวาคมเนี่ย เป็นวันประสูติของสมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสแล้วก็คิดถึงพระองค์เป็นพิเศษพระองค์เป็นชุมพบาลเป็นผู้นำของเรานะครับก็ขอพระเป็นเจ้าภาวนาขอพระเป็นเจ้าได้ประทานพระพรและกำลังกายกำลังใจแด่พระองค์เพื่อพระองค์จะทำหน้าที่เป็นประมุขของพระศาสนจักรเป็นผู้ที่จะนำพระศาสนจักรให้ก้าวต่อไปในโลกปัจจุบันด้วยความมั่นใจด้วยความถูกต้องนะครับวันนี้ก็เป็นวัน คล้ายวันประสูติของสมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสของเรานะครับก็ขอให้พวกเราทุกคนนะครับจะได้อย่าลืมที่จะ คิดถึงและภาวนาให้กับพระองค์เป็นพิเศษด้วยนะครับใน สิ่งต่างๆและเหนือสิ่งอื่นใดก็คือให้เราได้ กระทำความดีกระทำตามคำสอนของพระองค์ของพระสันตะปาปาที่สอนเราเสมอเป็นต้นชีวิตที่ ติดดินชีวิตที่สัมผัสสัมพันธ์กับมนุษย์ชีวิตที่รักและเมตตาและดูแลช่วยเหลือ ประชากรของพระเบญเจ้า ดูแลช่วยเหลือเป็นต้นผู้ที่ตกทุกข์ได้ยากเป็นต้นผู้ที่ดำเนินชีวิตอยู่ในความยากลำบากพระองค์เสด็จมาประเทศไทยใช่ไหมเมื่อ พฤศจิกา ปีที่แล้วปีนี้ปีที่ผ่านมาเมื่อไม่นานนี้เราฉลองครบ1 ปีไปนะก็เป็นโอกาสที่เราจะนำคำสอนของพระองค์มาพระองค์ให้เรารู้จักที่จะดำเนินชีวิตด้วยความยุติธรรมและเหนือกว่าความยุติธรรมคือด้วยความรักนะให้เรารู้จักดูแล สิ่งแวดล้อมดูแลสภาพแวดล้อมต่างๆในโลกธรรมชาติต่างๆที่ พระเป็นเจ้าสร้างมาและให้เราดูแลตรงนี้นะครับแล้วก็ ปีนี้พระองค์ก็ประกาศ ชัดเจนแล้วนะครับให้เป็นปี นักบุญยอแซฟนะนักบุญยอแซฟ จริงท่านก็มีชื่อของยอแซฟอยู่ด้วยนะก็ขอให้เราได้ วอนขอพระเบญเจ้าผ่านทางคำสนวิวรณ์ของนักบุญยอแซฟนะครับและเจริญชีวิตของเราอย่างดีนะครับ วันนี้ขอพระพรของพระเป็นเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาและพระบุตรและพระจิตประทานพระพรแก่ท่านทั้งหลายเถิด